อำนาจสีแดงตรงนี้ต้องแปลก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมา ดูนะ ที่มันงงๆมันแบบเพราะว่าเดี๋ยวมันเจอแบบนี้มันเลยแปลไม่หยุดเพราะว่าเหมือนกระตุกฟัง อันว่า ไม่พ่อครัว อ่านว่าแปลตามนี้เลยครับสามีก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นว่าเจ้านายก็ได้ ถ้าจำไม่ได้ทับศัพท์อันว่าสามี หรือว่าถ้ารู้ศัพท์ก็แปลว่าอันว่าเจ้านาย แปลสีแดงก่อน สีแดงคือตัวนี้ เนื่องจากว่าเราจะวิ่งหากริยา แต่เราเจอเนปัจจัย วงกลมนี่แหละสีแดง มันเรียกหา ยังก่อน ให้มาออกกริยาสีชมพู ยังพ่อครัว แล้วแปลสีแดงให้ หุง อยู่กรรมซึ่ง ข้าว ไปรอบหนึ่ง อันว่าเจ้านาย อันนี้เรียกหายัง ยังพ่อครัว ให้หุงอยู่ซึ่งข้าวสุก เคลียร์ไหมครับ เคลียร์ไหม หัดแบบนี้พอไหวไหมครับ ยากนะ แต่ก็จะไม่ยากในอนาคตอันไกลครับ มาเดี๋ยวเราดูนะ เดี๋ยวจะวาดตัวละคร พ่อครัววาดสีแดง จึ๊บ พ่อครัวนะนี่พ่อครัวนะ มองเห็นพ่อครัวไหม เราจะได้รู้ว่าโอเค แล้ว ไอ้ตัวนี้เขียวแล้วกัน เดินยืนเท้าสะเอวด้วยไม่ ยืนสั่นด้วย อ่ะ อันนี้คือ A อันนี้ คือ B ขออนุญาตใช้เป็นตัวย่อของ boss นะเป็นเจ้านายนะ boss ก็เลยให้เป็น B อันนี้เป็น C อันเนี้ย เหตุกรรมเหตุกะครับ เขาโฟกัสคนนี้เป็นประธาน เขาโฟกัสสีเขียวเป็นประธานสีเขียวเลยเป็นวิภัตติที่1ครับ หนึ่งสั่ง สอง ให้ทำซึ่งสองครับ เห็นไหม A สั่ง B A บอสสั่ง A ให้ทำอะไรบางอย่าง แล้ว C เป็นกรรม จะไม่มี C ก็ได้ ถ้า A ถ้า B ถ้าบอสเนี่ยสั่งให้คนนี้เขายืนเฉยๆ นี่คือกริยาที่ไม่เรียกหากรรมเนี่ยอันว่าเจ้านายยังพ่อครัวให้ยืนแล้ว ถ้าสมมติว่ากริยานั้นไม่เรียกหากรรม แต่พอดีในประโยคนี้กริยาปัจจธาตุธาตุในความหุงหรือต้ม มันเรียกหากรรม มันเลยมีตัว C ขึ้นมา แต่เราอาจจะงงทำไมมันมี C เดี๋ยวมี C เดี๋ยวไม่มี C อันนี้เคลียร์ไหมครับ อธิบายแบบนี้รู้สึกเข้าใจดีไหม ใครรู้สึกยังงงอยู่ครับ งงได้นะแต่ว่าค่อยๆ get ของผมนะ ผมเมื่อเช้าอธิษฐานจิตเลยทำยังไงก็ได้ผมขอให้ผมอธิบายให้คนแบบไม่ get ให้มัน get ง่ายๆ เราก็ไม่รู้ว่าทำยังไงนะ นี่คือวาดรูปไปแล้วไปหมุนในหัวเองนะแล้วใส่วิภัตติเองนะโอเคปะ ต่อ เราจะไปเหตุกรรมะกันเราก็จะโยกภาพนี้ภาพเดิม แล้วเราจะเปลี่ยนตัวละครกัน เราจะเปลี่ยนตัวละครกันใส่วิภัตติตัวละครเดิมแต่ใส่วิภัตติผิดกัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค ไปวาดตัวละครนะเวลาแบบสรุปให้เพื่อนๆฟังนะ อันนี้จบเนาะจบเนาะจบเนาะ อันนี้จบนะ จบไหมเหตุกรรม จบนะนี่ครับเห็นไหมนาย ใช้ครอบครัวให้หุงอยู่ซึ่งข้าวสุกเราจะไม่ดูภาษาไทยกันเลยอ่ะเราแปลกันได้คล่องอยู่แล้ว เหตุกรรมครับโฟกัสใครเป็นประธาน กรรมครับแต่มีเหตุให้กรรมถูกกระทำ มีเหตุให้กรรมถูก อุ้ย I'm sorry ขอบคุณครับ timer ไม่ผมชินละอ่ะ ฉันข้าวครับ <laughs> สนุกไหมสนุกไหม สนุก โอ้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรากลับมาตอนบ่ายโมงครับแล้วเรามา เรียนเรื่องเหตุกรรมกัน แล้ว